สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ป๊าดพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้เนาะบ่แม่นมื้อนี้ตอนนี้งดหาแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย มากินนำกันพี่น้องบัดนี้ นี่ แจ่วพี่น้องแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกกินกับมะข้อพี่น้องยามนี้ฤดูกาลของมะข้อ ฤดูกาลของมะข้อมาฮอดแล้วพี่น้องโอ้ย มะข้อเต็มถาดเลย เป็นร้อยร้อยหมากพู้นแหละป๊าดโต สิกินหมดบ่นี่ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆเลยบาดนี่ปุ้ย มะข้อจูนพูนเลย สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินส้มนำกันเนาะ กินส้มมะข้อนำกันพี่น้องป๊าดโต หลายเลยเหรอ ผู้ พั่ว บ่แม่นสิพั่วน้อยๆ พั่วบักใหญ่เลย มามาพี่น้องมามา แจ่วปลาแดกอื้อแซ่บๆเลยนี่ ป๊าดโต นี่พี่น้องโอ้ย นัวๆเลยยั่วๆพี่น้องเอ้ยนัวๆสิกินหมดบ่นี่หือ ป๊าดโตไปลุยพี่น้อง นี่แจ่วเฮา แจ่วปลาแดกปลาแดก โอ้ยคักขนาดเลย นี่เนื้อมะข้อ เห็นบ่พี่น้องกล่องก็บ่ เนื้อคักขนาด อืม แซ่บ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  อืมคักอีหลีพี่น้อง คัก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  มามาพี่น้อง แซ่บๆเลยนี่ เอาลงไปลอยเลยมันยังคัก ลงไปลอยเลยก็สดกินสดกินเลย โอ้ย ของแซ่บพี่น้องของแซ่บ มักข้อมักข้อพี่น้อง มาเด้อใครอยาก กินส้มหมากข้อนำกันโอ้ยแผดสามเลยนี่ แผดสองตัวนี้ อืม กลืนทะละเต็มบวงเลย โอ้คักขนาดพี่น้อง อ้าโต บ่ได้กินเฮิงเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้งดหา หนึ่งชั่วโมง กินส้มมะข้อก่อนมื้อนี้ ได้มะข้อมาเต็มกระโตกเลย ซ้ำสิกิน บีบลงไปเลยพี่น้องเอ้ย บีบลงไปเลยมะข้อก็พอดี สุก สุกพอดีงามบ่ได้สุกแห้ง แล้วก็บ่ได้ดิบพอดีสุกงามเลย ได้มาแล้วได้มาแล้วนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ อืม โอ้ สุดยอด แซ่บอีหลี เอาเข้าเทื่อละห้าเทื่อละหกเทื่อละสิบ เมื่อกี้นี้เอาเข้าประมาณแปด เบิ่งบัดนี้สิเอาจักสิบ ได้บ่จักสิบ สองสี่หกแปด เอาจากสิบหมากพี่น้อง ยันแต่บ่วงตักบ่ได้โอ้ยลืมเอา ลืมเอาจองมา เอาสิบสองเลย ลืมเอาจองมาพี่น้องเอ้ย บ่วงนี่มันตักบ่ได้ติเนาะโอ้ยเสียดาย สองสี่หกแปดได้แต่แปด นี่ได้แต่แปด คันอยากกินให้แซ่บต้อง กลืนทางในได้มาคอนี่พี่น้อง คันเฮากินแต่นวลมันน่ะบ่แซ่บ คันอยากมันแซ่บต้องกลืนทางใน อืมสุดยอดเลย สุดยอดของการกินสมเลย เนื้อมันก็ลายเด้ เนื้อลายกาบบาง กินง่ายเลยกาบกระบางเนื้อก็ลาย มารุ่นเบิ่งเขยหล่าสิกินหมดบ่ ในกระโตกนี่เนาะ อืม ก้อยแจ่วถ้วยน้อยพอแล้วถ้วยใหญ่ๆแล้วมาบีบลงหมดนี่เนาะ ก้อย ก้อยเอาเลย สุดยอดเลย ปอตก มาขอแซ่บขนาดบ่สม บ่สมปานใด ออกหวานๆ สมๆหน่อยหนึ่งหวานๆ สุดๆเลย อืม คักคักคัก สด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 ๆเลยพี่น้องไอ้มาข้อกันเลย เห็นบ่ พี่น้อง เนื้องามขนาด ลางคนก็ มักตำก็ตำกินทั้งเปลือกมันก็ได้พี่น้อง แต่เขยหล่าบ่มักปานใดมันฝาด คันตำกินทั้งเปลือกนี่มันฝาดบ่มักปานใด กินแบบนี้นะคักร้อยแจ่วปลาแดกนี่ โอ้ สุดยอดเลย อ่าจังหวัดสิหมดบ่จักอัน กินหมดเป็น หลายเลยเด้นี่ แซ่บแห้งพี่น้อง แถมบ่ได้กินง่ายๆได้อคันบ่ ฤดูนี้เนาะ ฤดู ตกกล้าดำนาฤดูฝน มันจังสิเป็นหมาก บ่อึดแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยยามนี่ แนวกินหลาย มื้อนี้ก็ มาคอกเกือกต้ม โอ้ สุดยอดพี่น้อง โอ้กองจึงเพ่งเลย สุดยอดพี่น้อง หมดไปกองเจียงเพ่งเลย ป๊าดหมัก คอ เต็มกระโตกจนหมดไปครึ่งหนึ่ง คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแซ่บแห้งอหลีพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสบายดี